สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 16 มีนาคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอการรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ1ดาบนะคะ4ดาบ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะเขาเรียกว่ามีดวงเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ด้วยเหมือนกันนะคะ1ดาบเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจ การงานวันนี้นะคะเขาเรียกว่า อาจจะเหนื่อยนิดนึงเรียกว่าลำแข้งลำขานะคะ แต่ทุกอย่างนะคะจะประสบผลสำเร็จได้นะคะ ด้วยความแกร่งนะคะ ความมุ่งมั่น ความอดทนนะคะ ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้สำเร็จนะคะ คนวันอาทิตย์จะเป็นคนที่ค่อนข้าง ถ้าคิดที่จะทำอะไรแล้วนะคะ ความคิดจะเรียกว่าต้องสำเร็จนั่นเองนะคะ แต่ความสำเร็จก็รออยู่นะคะ4ดาบนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการรอเวลานะคะ รอจังหวะหรือว่ารอโอกาสนั่นเองนะคะ3ดาบนะคะ วันนี้จะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะ ระวังอารมณ์วันนี้นะคะ ระวังความรู้สึกนะคะเขาเรียกว่าอารมณ์คำพูดของเรานะคะ อาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกของคนอื่นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Hierophant นะคะนะช่วงนี้นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนนะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดนะคะ ไปทำบุญนะคะ ไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมนะคะ หรือเรียกว่าเกี่ยวข้องกับงานบุญงานกุศลก็ได้ด้วย หรือใครที่กำลังคิดอยากจะบวชหรือว่าอุปสมบทก็ได้ บางคนช่วยเหลือสังคมนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เรียกว่าจิตใจดีงามนะคะ ช่วงนี้เดินทางไปไหนจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะบางคนนะคะ ซ่อมแซมปรับปรุงโน่นเสียนี่เสียก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สุขภาพนะคะ ใครที่ดูดบุหรี่นะคะ หรือว่าดื่มน้ำเมานะคะ ต้องระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะ หายใจเจ็บคอนะคะ หรือว่า หายใจติดขัดนะคะ เจ็บคอมีเสมหะก็ได้ บางคนเกี่ยวข้องกับกระดูกก็ได้นะคะ หรือผ่าฟันอุดฟันถอนฟัน เกี่ยวข้องกับช่องปากช่องฟันนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ความรักก็มีบ้างนะคะ กระทบกระทั่งกันนะคะ แต่ก็ยังเป็นความรักที่ยังดีอยู่นะคะ <coughs> คนโสดนะคะ ช่วงนี้วันนี้หรือว่าจังหวะนี้นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาพูดคุยกัน หรือว่าจะโฟกัสเรื่องการงานเสียมากกว่านะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข1435นะคะ1435นะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์5เหรียญคนวันจันทร์ช่วงนี้มีดวงเสียเงินก้อนนะคะบางคนเสียจ่ายเป็นก้อนเลยนะคะหรือว่าเรียกว่าค่าโน่นค่านี่ค่านั่นรายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้นะคะการลงทุนงานใหม่เริ่มงานใหม่นะคะใครที่รองานนะคะก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะนะการสมัครการสอบการแข่งขันนะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีเรื่องการงานนะคะมีความขยันนะคะมีความกระตือรือร้นนะคะเดอะมูนกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะเขาเรียกว่าคิดวกไปวนมาช่วงนี้ค่อนข้างจะพักผ่อนน้อยด้วยนะคะตื่นเช้าหรือว่านอนดึกบางคนเกี่ยวข้องกับการงานหรือบางคนก็ดูหนังฟังเพลงดูละครก็ได้ด้วยช่วงนี้ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะระวังพวก ความดันนะคะสุขภาพนะคะไมเกรนนะคะหรือว่า วิงเวียนศีรษะนะคะนะเราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะก้าวไม้เท้าเหนื่อยๆกับงานนะคะใครหลายๆคนก็เรียกว่าการงานในช่วงนี้อาจจะเงียบเหงาไปบ้างนะคะนะแต่หลายๆคนก็เรียกว่ารักยังรักและก็หวงแหนในเรื่องของการงานที่ทำอยู่นะคะยังไปได้อยู่นะคะนะก็เขาเรียกว่าเราบางคนค่อนข้างจะกังวลนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข5089นะคะ5089นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคาร3เหรียญนะคะวันนี้การค้าการขายนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามาตั้งแต่เช้านะคะโดยเฉพาะงานทางด้าน ธุรกิจส่วนตัวบริการนะคะนะคำพูดคำเจรจานะคะปากเป็นเอกนะคะจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะพวกสามเหรียญเรียกว่าการค้าการขายนะคะ ลูกค้าไม่ห่างหายไปไหนนะคะยังแจมตลาดได้อยู่นะคะสองถ้วยนะคะเพื่อนฝูงนะคะลูกค้าเข้ามาอุดหนุนตลอดช่วงนี้นะคะใครที่ทำงานประเภทร่วมหุ้นนะคะนะค่อนข้างจะเรียกว่าจะได้ดีนะคะประสบผลสำเร็จนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆนะคะ9เหรียญนะคะการเงินนะคะสะพัดดีนะใครที่รอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะช่วงนี้จะได้รับข่าวดีหรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะช่วงนี้เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ 9 ดาบกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ ดาบยังอยู่ข้างฝาอยู่เลยนะคะ คิดไปก่อนแล้วนะคะณช่วงนี้นะคะต้องพักผ่อนเรียกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะ บางคนหลับไม่ค่อยสนิทนะคะ ระวังพวกความดันไมเกรนนะคะ วิงเวียนศีรษะด้วยนะคะ เจ็บคอพวกนี้นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกัน คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ พบคนถูกใจเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้นะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข3 2 9 9นะคะ3299นะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธนะคะ เจ้าชายดาบ ช่วงนี้คนวันพุธนะคะ จะได้รับข่าวคราวนะคะ จากบุตรหลานบริวาร แต่อาจจะเป็นข่าวที่เราไม่ค่อยสบายใจนะคะ อาจจะเป็นข่าวไม่ดีนั่นเองนะคะนะรวมทั้งมีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะ โอ้ยเก้าคิงเหรียญเลยนะคะนะด้านของการเงินนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ เป็นบางคนนะคะ ใครที่รอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่ช่วงนี้จะประสบผลสำเร็จนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสได้เป็นเงินก้อนใหญ่ หรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะน่าจะได้รับข่าวดีนะคะ หรือว่าถ้าในเรื่องของการงานวันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามา เรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะสี่ดาบรอคอยรอเวลารอจังหวะนะคะ รอโอกาสนะคะ บางคนรอกับในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้นะคะห้าถ้วยกังวลใจไปก่อนกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะณช่วงนี้นะคะ คนวันพุธนะคะ จะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วย การเป็นการตายของใครบางคนนะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานอวมงคลนะคะ หรือไปเยี่ยมนะคะ คนป่วยก็ได้ด้วยนะคะ สุขภาพของเราเองก็ต้องไม่ประมาทนะคะ ระวังการเดินสะดุดหกล้มชนโน้นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวของมีคมมีดบาดนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับระบบลำไส้ท้องเสียท้องผูกนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองใครบางคนนะคะเขาเรียกว่าน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะ บางคนอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานหรือปัญหาบางสิ่งบางอย่างช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากสมุดเงินเก็บธนาคารนะคะ จะให้โชคหรืออายุของคนเสียชีวิตนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะ มีเลข 0045 นะคะ 0045 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ8ถ้วย คนวันพฤหัสช่วงนี้นะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะพักผ่อนน้อยนะคะหรือบางคนเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้นะคะเข้ากะดึกดึกดื่นดื่นมืดค่ำนะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนเดินทางทั้งกลางวันกลางคืนใครที่ต้องใช้รถใช้ ถนนนะคะหรือว่าเดินทางกลางค่ำกลางคืนต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะระวังพวกความดันไมเกรนนะคะนะวิงเวียนศีรษะพวกนี้นะคะ3เหรียญนะคะด้านของการเงินนะคะเรียกว่าวันนี้จะมีลูกค้าจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะลูกค้าเก่าลูกค้าประจำนะคะไม่ห่างหายไปไหนนะคะพวก3เหรียญนะคะเขาเรียกว่าจะโชคดีในเรื่องของการค้าการขายนะคะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะการเงินจะได้จากคำพูดของเรานะคะเขาเรียกว่าปากเป็นเอกนั่นเองนะคะ The Empress นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะให้ความช่วยเหลือนะคะสนับสนุนนะคะช่วงนี้จะมีลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเข้ามาใช้บริการค่อนข้างเยอะหรือโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมหรือประเภท พวกอาหารเสริมนะคะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงค่อนข้างโดดเด่นนะคะ2ดาบเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะการเซ็นสัญญาใหม่ๆสัญญาเก่าๆอะไรพวกนี้นะคะความคิดยังสับสนนะคะจะเอายังไงดีนะคะเขาเรียกว่าความคิดยังตัดสินใจไม่ได้นั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของ ความรักนะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะ คนโสดนะคะมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลหรือบางคนมีแม่สื่อแม่ชักนะคะแนะนำชักจูงให้รู้จักนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะหมายเลข โทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข8332นะคะ8332นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์ โหคนวันศุกร์ The Death คนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนก็เรียกว่ามีความเครียดหรือว่ากังวลใจกับบางสิ่งบางอย่างช่วงนี้คนวันศุกร์มักจะเกี่ยวข้องกับงานอวมงคลนะคะนะตัวเราเองก็ต้องไม่ประมาทด้วยนะคะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ The Hermit นะคะแต่คนวันศุกร์ก็เรียกว่า The Hermit ขึ้นมานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะเดินทางไปไหนช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลหรือมีโอกาสเดินทางไปทำบุญลงศพก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ 5ถ้วยนะคะ5ถ้วย The Death นะคะ The Hermit นะคะก็เรียกว่า มักจะเกี่ยวข้องกับการ เยี่ยมคนป่วยอย่างที่บอกนะคะนะเกี่ยวข้องกับงานอวมงคลนะคะหรือว่า กังวลใจนะคะกับ ในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะแต่หมอกานต์วันศุกร์นะคะวันนี้กำลังจะไปงานศพเลยนะคะ โอ้ย5เหรียญด้านของการเงินนะคะเขาเรียกว่ารายจ่ายเยอะมีโอกาสเสียเงินก้อนนะคะช่วงนี้นะคะ นะบางคนเกี่ยวข้องกับโน่นนี่นั่นนะคะค่าโน่นค่านี่มารออยู่หน้าประตูเต็มไปหมดนะคะรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะนะคะส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะของคนวันศุกร์เองนะคะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ระวังเกี่ยวข้องกับสายตานะคะผิวหนังนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับลำไส้นะคะนะเกี่ยวข้องกับ ระบบเขาเรียกว่าท้องเสียท้องผูกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองบางคู่นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะนะอยู่กันคนละที่หรือไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะบางคนนะคะเขาเรียกว่ายัง โหยหากับอดีตหรือว่าไม่ปล่อยวางกับอดีตนั่นเองนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะอายุคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข3955นะคะ3955นะคะ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์ Temperance ช่วงนี้ชีพจรลงเท้ามีดวงเดินทางนะคะ นะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้นะคะการติดต่องานการประสานงานการพูดกันคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะนะงานทางด้านประเภท Delivery นะคะหรือว่าเรียกว่าส่งถึงที่พวกมอเตอร์ไซค์แท็กซี่รับจ้างพวกนี้นะคะโดดเด่นด้วยหรือว่าออนไลน์โซเชียลโดดเด่นนะคะ4ดาบนะคะรอคอยบางสิ่งบางอย่างรอเวลารอจังหวะนะคะ อัศวินดาบการเดินทางที่เร่งรีบรีบไปรีบกลับบางคนทำงานแข่งกับเวลาก็ได้นะคะ นะเรียกว่าวิ่งรอกก็ได้ด้วยนะคะ6ไม้เท้าการงานยังไปได้นะคะเรื่อยๆอยู่นะคะการงานนะคะวันนี้ก็เรียกว่าช่วงนี้อาจจะเงียบเหงาไปบ้างนะคะแต่ก็ยังก็เรียกว่ายังไปได้อยู่นะคะยังไม่เงียบซะทีเดียวนะคะนะยังแจมตลาดได้ยังเอาตัวรอดได้นะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะใครที่ใช้รถใช้ถนนช่วงนี้นะคะ ตรวจเช็คสภาพรถให้ดีเรียกว่ามีโอกาสเสียเงินเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะคะบางคนเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้นะคะบางสิ่งบางอย่างก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะ ช่วงนี้อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานเรียกว่าไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันคนโสดบางอารมณ์อยากอยู่คนเดียวบางอารมณ์อยากมีคู่นะคะ โชคลาภนะคะยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลข 4406 นะคะ 4406 นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ